ช่วงคิดถึงคุณจังอย่างที่ดิฉันเกริ่นเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะได้คุยกันกับลูกน้ำพาเมล่า เบาเดนที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหยังเหมือนเดิมเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังเหมือนเดิมเลยนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อไม่ได้ชื่อพาเมล่า เบาเดนใช่ไหมชื่อสสิการแถมนามสกุลเป็นแบบไทยๆค่ะ
ค่ะ ถ่ายมาก
เออเจริญในเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเป็นพาเมล่า เบาเดนคะ
จริงๆแล้วชื่อภาษาไทยน้ำเนี่ยเอ่อชื่อแรกที่คุณแม่ตั้งให้เนี่ยคือเกตวราง
เกตวราง
ใช่ค่ะ เกตวรางเจริญในเมืองทีนี้เอ่อเพิ่งมาเปลี่ยนเอาเมื่อประมาณ
โอ้โห
ห้าหก ปีที่แล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นศศิการ เพราะว่าปฏิเกตวรางเนี่ยใช้ใช้ในใช้พาสปอร์ตก็ดีหรือว่าอะไรดีมันเรียกยากมาก มันออกเสียงยากมาก
เคทเคทวรางเคทวราง
เคท ใช่
เคทเฮ้ยก็เคทอย่างเดียวเลยเคท
เคทเลยนะคะ ฟังดู
เคทเลยโอ้โหฟังดูเคทวินสเลตอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ก็ก็เลยเปลี่ยนเป็นศศิการตอนแรกเป็นศศิการชยาแล้วมันยาว
อ่า
เหมือนเป็นเจ้าอะไรเงี้ย
ใช่ยะ
เรียกไปไปตรวจเชื้อแล้วไม่เจอเชื้อเจ้าก็เลยเป็นทำเป็นสามัญชน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เหลือแค่ศศิการค่ะ
เหลือศศิการเฉยๆอ๋อ
แต่ว่าพาเมล่าบอลเดนเนี่ยคือคุณพ่อตั้งให้ ค่ะว่าฝั่งคุณพ่อเป็นฝั่งอังกฤษเนี่ยก็จะ
อ๋อ
ถ้าเรียกลูกน้ำถ้าก็ยากละ เรียกเคทก็ไม่ใช่อีก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยก็เลยมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยใช่ค่ะแล้วก็นามสกุลคุณพ่อ
พาเมล่า อ่าแล้วในในพาสปอร์ตพาเมล่าเป็นชื่อกลางว่ะหรือไม่เกี่ยว
ไม่เลยค่ะใช้ไทยหมดเลย
ใช้ไทยหมดเลย
ทั้งบัตรประชาชนใบขับขี่พาสปอร์ตใช้ไทยหมดเลย
อ่าแต่ว่านามสกุลเบลเดนคือนามสกุลของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าเป็นลูกครึ่งเนาะ
ลูกครึ่งค่ะ
ไทยอังกฤษ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเกิดที่ไหนฮะเป็นคนจังหวัดอะไร
จริงๆแล้วเกิดที่อุบล
อุบลราชธานีเลย
ค่ะแต่ว่าอยู่
คุณแม่นี่เป็นอุบลหรือว่าไปเกิดเฉยๆ
คุณ คุณแม่อยู่โคราชแล้วก็ไปทำงานที่อุบลแต่ว่าเกิดได้แค่สามเดือนนะคะก็ย้ายกลับไปอยู่โคราช
คุณแม่อยู่โคราช อ๋อ
ก็เลยในความรู้สึกในความจำของเราคือพอลืมตาจำความได้ก็เห็นย่าโมละ
อ่าก็อยู่โคราโคราชแล้วนะคะและเอ่อที่บ้านที่บ้านนี่พี่น้องกี่คน
เป็นเลยเป็นคนโคราชตั้งแต่เด็กใช่ น้ามีน้องชายอีกคนหนึ่ง
อ๋อสองคนพี่น้อง
ค่ะสองคน
แล้วเขาเขาดูยังไงอย่างคุณพ่อเป็นคนอังกฤษคุณแม่เป็นคนไทยดูแลกันยังไงใช้ใช้แบบแบบแบบเลี้ยงแบบไทยๆหรือผสม
คือตอนแรกเนี่ยนะคะตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆจนถึงสิบขวบเนี่ยอยู่กับคุณยายที่โคราชค่ะแล้วคุณแม่อยู่กับพ่อที่กรุงเทพก็ทำงานกันไปแล้วก็มียายมีป้าคอยดูแลแล้วก็จะมีลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกชายป้าอยู่คนนึงตอนนั้นน้องชายยังไม่เกิดค่ะก็จะโตมาแบบสังคมโบราณคือยายดุ
อืม อืม
คุณป้าดุแล้วก็คุณป้าเป็นคุณครูด้วยก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียบร้อยขี้อายจนถึงทุกวันนี้
อืม อืมอืม อืมจ้ะถึงวันนี้เลยนะ
<laughs> เออเออขี้เออขี้อายเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าเถียงหรือไม่ค่อยกล้า
โอ้อันนี้ไม่ค่อยกล้าพูดนะเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าเออมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็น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 ส่วนที่ดีเพราะว่าเราก็จะไม่นอกลู่นอกทางเยอะเราก็จะดื้อซนอยู่ในกรอบของความเป็นเด็กผู้หญิงคือปีนต้นไม้บ้างนิดหน่อยเป็นหัวโจกนำเขาไปตีหมาได้บ้างแต่ไม่ถึงกับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แบบว่าธรรมดาเลยนะ
เล็กๆดึงหางหมาแหย่กระตุกหนวดแมวอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงกับยกพวกไปตีหมู่บ้านตรงข้ามอะไรไม่ใช่
เนอเล็กๆเลยนะ เออ อ๋อนั่นก็เป็นแมนไปนิดนึงนะ
แมนไปแมนไปแล้วก็จะเป็นเด็กผู้หญิงในระดับหนึ่งก็มีเซียวบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ
เออก็แก่นๆนะตามสไตล์เด็กๆใช่ไหมคะ
แก่นๆ ใช่ใช่
เฮ้ยแสดงว่าเออก็โดนเลี้ยงมาแบบไทยๆมากกว่าสิ
ใช่ค่ะแบบไทยแบบไทย
อืมอืมแล้วแล้วเอ่อความทรงจำที่เหมือนกับว่าที่เราประทับใจเลยในวัยเด็กเนี่ยที่อยู่โคราชเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่น
ส่วนมากจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เด็กๆจะจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้อย่างใจอะค่ะอย่างเราผมทองผมสีน้ำตาลอ่อนมาก
เออนี่ผมทองมาตั้งแต่ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กใช่ค่ะเกิดมานี่ผมเป็นหลอดหยิกขอดทั้งหัว
เออ
ในขณะที่เด็กละแวกใกล้เคียงเนี่ยผมตรงสีดำสนิท
เออ เออเราแบบว่า
เราก็
แหวกเลยแปลกอยู่คนเดียว
เป็นบ้าอยู่คนเดียว
เออ
<laughs> จะโดนล้อค่ะ
เออล้อว่าอะไรฮะ
เออแหม่มกะปิแหม่มกะปิว่าไอ้ฝรั่งดองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแหม่มเออเป็นธรรมดาแหม่มกะปิ อ๋อฝรั่งดองแหม่มกะปิฝรั่งขี้นกอะไรแล้วแต่เออเออ
ฝรั่งดอง ตลอดตลอดคือโดนตั้งแต่อยู่อนุบาลปหนึ่งปสองปคือโดนจนถึงปสี่แล้วก็ย้ายมาเข้ากรุงเทพก็เลยหายโดนไม่โดนอันนั้นเป็น
อืมอ๋อกรุงเทพแบบอาจจะมีลูกครึ่งเยอะหน่อยนึง
เยอะหน่อยอะเขาก็จะแบบเออชินชินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ ค่ะ
พูดถึงความทรงจำอะไรมันมันจะเป็นในแนวนั้นมากกว่าที่แบบทำไมฉันต้องโดนล้อ
เออ
ทำไมแล้วทำไมไม่มีคนเหมือนฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เหมือนเหมือนตัวเองเป็นมนุษย์ประหลาดอะไรอย่างนั้นแต่ว่านอกนั้นก็คือจะเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปด้วยความที่นั้นเป็นเด็กเรียบร้อยอย่างที่บอกนั้นจะไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรเยอะมากก็จะอยู่ไปวันๆน่ะอยู่ตามหน้าที่ตื่นมาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะ
เออ เออ อืม แล้วเพื่อนที่โรงเรียนเขาเรียกพาเมล่ามาตั้งแต่เด็กป่ะหรือว่า
ไม่ค่ะเขาเรียกลูกเรียกแล้วตอนเป็นเด็กนะไม่ชอบชื่อลูกน้ำเลยอ่ะนะมีความรู้สึกว่า
เรียกอะไรฮะ เออเออเรียกลูกน้ำ
ชื่อเล่นลูกน้ำมันก็ไม่มีใครชื่อลูกน้ำอีกอ่ะส่วนมากก็จะเป็นนกเป็นแหม่มเป็นเอเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกน้ำมันสองพยางค์แล้วก็ลูกน้ำอ่ะน้ำก็จะโกหกเพื่อนตอนนั้นไปอยู่โรงเรียนประจำมารีวิทยาเพื่อนถามเธอชื่อเล่นชื่ออะไรก็ไปใหม่ๆนะบอกชื่อนก
เออเออ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเปลี่ยนชื่อ
อยาก อยากชื่อนก
เออ
มีอยู่วันก็นั่งกินข้าวเพื่อนก็เลยไอ้นกนกไอ้นกไอ้นี่ก็นั่งใจ
เออ
<laughs> เรียกใครวะ
เออเรียกใครวะเออไม่ใช่ชื่อฉันนี่หว่าฉันเปลี่ยนฉันเปลี่ยนอะไรฉันจำไม่ได้
ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ ตอนหลังก็จับได้จับได้ว่าอีนี่ไม่ได้ชื่อนกเพราะว่าคุณป้าไปเยี่ยมแล้วป้าก็บอกลูกน้ำป้ามาแล้วเนี่ยจ้าป้าแถวิ่งเข้าไปเพื่อนรู้ทั้งโรงเรียนอ่ะมันไม่ได้ชื่อนกนี่ว่ะโดนบอยคอโดนคว่ำบาตรเลยเพื่อนเพื่อนไม่คุยด้วยอะไรวะชื่อ
อือฮึ เออ เออ อ๋อเหรอ จริงเหรอเพื่อนนึกว่าแบบว่าอุ้ยตายแล้วทำไมต้องโกหกชื่อตัวเอง
โกหกใช่ถึงว่าทำไมเรียกไม่ค่อยหัน
เออ อ๋อหยิ่งซะอีกเนี่ยเออ
อาย <laughs> อาย
แล้วแล้วเกี่ยวข้องกับดนตรีตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
ชอบร้องเพลงค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กคือแต่ว่าขี้อายนะไม่จะจะไม่ค่อยไปประกวดอะไรกับใครเขาแต่ว่าเวลามีร้องเพลงหน้าชั้นเรียนเงี้ยน้ำจะเสนอหน้า
เออ อืม
จะบอกจะหนูขอร้องค่ะหนูขึ้นไปร้องแล้วครูก็จะจำได้ว่า
แล้วหนูร้องเพลงอะไรฮะตอนเด็กๆเวลาขึ้นไปร้องเนี่ย
ตอนนั้นเหรอคะ มวนเท้าวันป่าใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยชอบร้องเพลงนั้นนะคะ
อ๋อเหรอก็กึ่งกึ่งมีแนวแนวไทยเดิมลูกทุ่งเออ
ค่ะ ไทยเดิมเพราะที่บ้านฟังฟังเพลงแบบนั้นค่ะอย่างเพลงของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อยามอุตสาฟ้ากระจ่างถวดอะไรอย่างเงี้ยน้ำจะร้องได้ฟังมาตั้งแต่เด็กก็จะ
อืม อ๋อ อ๋อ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 
ร้องได้แล้วก็ชอบไปยืนร้องเพราะเพื่อนๆจะไม่ร้องเพลงกันไอ้นี่บ้าร้องอยู่คนเดียวครูก็จะให้มาร้องหน้าชั้นเรียนอะไรเงี้ยแต่เวลาเขามีเวทีประกวดอืม
อ๋อ เออ ไปไหมไม่ไปไม่เอาไม่เอายังไม่เอาเอาเอาแค่เวทีเล็กๆในห้องหน้าชั้นเรียน
ไม่เอาไม่เอากลัวอายมาก ค่ะ ค่ะฉันว่าไม่มีใครร้องได้แล้วนี่ฉันร้องได้คนเดียวยังไงฉันก็เด่น
อืม แล้วมีความฝันไหมตอนเด็กๆฝันไหมว่าแหม นะเราดูในกระจกเราก็ผมสีทองเป็นลอนๆฝันว่าฝันอยากเป็นนู่นเป็นนี่ฝันอยากอะไรไหม
ฝันอยากมีผมสีดำ
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ
เหรอ
กูฝันอยากเป็นอะไรก็ได้ที่มันธรรมดา
เออคนก็ไปทำสีผมกันเนาะคนนี้อยากสีดำ
<laughs> ที่มันเหมือน ฉันอยากผมสีดำฉันอยากชื่อนกฉันอยากเป็นเด็กไทยธรรมดาคนหนึ่งที่ไปไหนแล้วคนก็ไม่ได้แบบอืมอะไรอย่างนี้ก็คือไปแล้วอ๋อนี่ก็เป็นเด็กธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาแต่เวลาไปไหนแล้วคนแบบชอบแบบ
เออ อาจจะเป็นผมนี่นี่สีผมเป็นแบบนี้เลยเหรอฮะ
เออ ใช่ค่ะแต่อันนี้ทำทำ
นี่นี่ไม่ นี่ทำยัง
อันนี้ทำแล้วค่ะทำ
แล้วแล้วผมสีธรรมชาตินี่อ่อนกว่านี้ป่ะเป็นออกกึ่งบลอนด์เลยมั้ย
สี ตอนเด็กๆกับผมทองมากทองแบบเกือบบลอนด์คือทองแล้วเป็นหยิกเป็นขอดอะค่ะ
อ๋อ
มันแปลกอะในสมัยนั้นไม่ชอบเลยน้ำอย่างผมตรงธรรมดาเหมือนเด็กไทยคุณยายเคยเคยเอาไปย้อมผมเป็นสีดำด้วยเพราะทนหลานไม่ไหว
อ๋อ เออไม่ทนทนหลานเรียกร้องไม่ไหว
เออเอาย้อมให้มัน ค่ะ คุณแม่ลงไปจากกรุงเทพบ้านแตกเลยโอ๊ยย้อมผมหลานทำไม
เออ แล้วพอไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คืออยู่กับคุณยายซะมากกว่าแล้วเรารู้สึกยังไงมะ
ค่ะ ไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าเรามีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็คือเราตั้งแต่จำความได้เราอยู่ตรงนั้นใช่ค่ะแล้วก็
คือลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมพี่ชายอืม
คือทุกปิดเทอมคุณแม่จะมาเยี่ยมเราก็จะรอปิดเทอมเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มามันเป็นความสุขของเด็กซึ่งไม่มีอะไรคิดมากเลย
อืม อืมอืม
ก็เลยก็คือมีความสุขอะค่ะเป็นเด็กที่ พอใจกับชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่คิดว่าฉันขาดอะไรหรือว่าฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ค่ะ
อืม แล้วเรามีเอ่อศิลปินหรือคนที่เราชื่นชอบแบบเป็นพิเศษมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอุ้ยตายแล้วเป็นไอดอลอยากเป็นอย่างเขาจังเลยเราชอบเขาจังเลย
ชอบคุณจารุณีสุขสวัสดิ์มากค่ะดูหนังค่ะใช่คุณเปิ้ลจะชอบมากแล้วก็ตอนนั้นคุณเปิ้ลไปโชว์ตัวพี่เปิ้ลไปโชว์ตัวที่โคราชก็รับลบเล้าให้คุณป้าพาไป
อ๋อคุณเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ อืม อืม
คือเข้าไม่ถึงตัวพี่เปิ้ลนะคะเพราะคนมุงเยอะมาก ป้าพากลับบ้านเพราะคนเยอะมากร้องไห้
อืม
ไม่จะอยากเจอพี่เปิ้ลแต่คือได้เห็นแค่หัวพี่เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เดินเข้าสู่วงการบันเทิงเคยคิดไหมไม่ได้คิดเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่คิดค่ะแต่ว่ามีมีความรู้สึกว่าเออถ้า
อ๋อ
ถ้าเราได้เล่นหนังบ้างได้เล่นละครบ้างก็คงดีแต่ไม่คิดว่าจะได้ทำจริงๆค่ะเพราะอยู่ก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อืมแล้วเดินทางเข้ากรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบค่ะเก้าเกือบสิบขวบ
เก้าขวบเห็นไหมเก้าขวบก็เข้ากรุงเทพแล้ว
ค่ะ
แล้วแล้วเปลี่ยนไหมหมายถึงว่าจากโคราชแล้วเข้ากรุงเทพชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนมากเปลี่ยนมาก
แต่ตอนเด็กๆมันก็ไม่น่าจะปรับตัวช้าเนาะ
ไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่า
ใช่ไหมเด็กๆน่าจะปรับตัวได้เร็ว
สภาพแวดล้อมทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพื่อนฝูงทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดคือจากโรงเรียนมารีวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนโรงเรียนที่
ประจำจังหวัด
ใช้ภาษาไทย
อ๋อ
พอเข้ากรุงเทพปุ๊บใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยมาอยู่ Seventh Day Adventist ตอนนั้นปัจจุบันเป็นเอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลใช่ค่ะ
อ๋อ เอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลอ่าแล้วอยู่ประจำป่ะ
ไปไม่ประจำค่ะไปกลับก็พูดภาษาอังกฤษแล้วเราไม่ค่อยได้คลุกคลุกคลีกับคุณพ่อ พูดไม่ได้
อ๋อคนล้อไหมอุ้ยผมทองทำไมไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษ
พูดไม่ได้ ก็มีบ้าง <laughs> โดนล้ออีกแล้ว
เออ
ตอนผมทองก็ล้อว่าทำไมไม่เหมือนคนไทยเอาพอมาอยู่ในฝรั่งเอาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้โดนล้ออีกแล้ว
เออ เออ
ชีวิตที่โดนล้อทั้งชีวิตเลยหรือไง <laughs> ก็โดนล้อแต่ว่าก็ก็โอเคเพราะเพื่อนๆบางคนก็พูดไม่ได้เหมือนกันก็เป็นคนไทยเยอะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็อาจารย์ก็น่ารักค่ะท่านก็ใจเย็นแล้วก็สอน
เออ อืม
ใจเย็นมาก
อืมก็อยู่ Seven Day Adventist มาตลอดเลย
ตลอดค่ะจนจบเกรดสิบเอ็ด
อื
แล้วก็ไปต่อสแตมฟอร์ดจนจบ
ม
ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นงั้นก็แสดงว่าเริ่มเข้าวงการก็ตั้งแต่ช่วงที่อยู่ Seven Day Adventist
Seven Day ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบว่าดาราหลายคนมากเลยมาจากโรงเรียนนี้นะช่วงนั้นนะ
คุณแหม่มคัทลียาแมคอินทอชอุ้ยมีหลากหลายคน
เออเพียบเลย เออมีใครอีกนะเดี๋ยวก่อน
คุณโรสวริศลา
เออมีอีกรุ่นใหม่ๆก็มี
คุณเฮนรี่ปรีชาพานิชอุ้ยเยอะเยอะมากเยอะมาก
เอ อ เยอะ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 หลายคนเลยโรงเรียน
รุ่นนั้นเป็นรุ่นผลิตสื่อ
ถือว่าเป็นรุ่นแล้วก็เป็นรุ่นลูกครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
เยอะ
เอาละงั้นแสดงว่าวัยรุ่นก็เริ่มมาวงการบันเทิงกันแล้ว
เริ่มเข้าตอนอายุสิบสาม
โอ้โหเห็นไหมฮะ ยังไม่วัยรุ่นเลยเขาเรียกว่า pre-teen นะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณน้ำค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ